โอเค สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft <laughs> เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง เอาชีวิตรอด อี พี ที่สามนะครับ วันนี้เออผมจะมาแย่งเตียง เอ็น พี ซี นอนกันนะครับ เราเล่น <laughs> ก็แย่งไปแล้วแหละ วันนี้ผมจะมาทวงคืนคุณธรรมนะครับ <laughs> จาก จากไอของที่หายไปนั่นนะครับ แล้วก็ นี่มันมีเรื่องกันในน้ำเลยเนี่ย อื้อหือ แน่มากเลย เออมุด เฮ้ย ข้างใต้นี้ไม่เคยมุดมานี่มีอะไรไหมเนี่ย เออขึ้นเถอะ ถ้าผมหาทางที่ผมเข้าตอนแรกเจอนี่คือ ก็คือจบเลยอะ จบเลยคือหาเจอเลยนะครับ ผมขอเดินไปตรงพัมกินที่ผมเจอก่อนดีกว่านะครับ ไอ้ที่มีฟักทองเยอะนั่นแหละ แล้วก็เดินต่อไป คือทัดแรกผมเดินมาทางนี้เลยนะครับ จำได้ เดินขึ้นเขามาตรงนี้ เคยเจอเจอพัมกินแล้ว เจอพัมกินเสร็จแล้วไปไหนต่อ เออผมผมเพิ่งนึกได้ว่าผมยังไม่ได้เตรียมของเนี่ย คือยังไม่ได้ craft ดาบใหม่เลยงั้น craft ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อยู่ดีก็ลืมเฉยเลยเนี่ย เอา cobble deepslate เนี่ย craft furnace craft มันหมดทุกอย่างเพราะตอนนี้อุปกรณ์อะไรไม่มีเลยนะครับ เอ๊ะ ไม้ผมไม่มีด้วยนี่ ผมควรจะทำไง เออเดินมาทางนี้มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรมาถึงมีไม้ไหมนะครับ ตรงนู้นมีต้นไม้อยู่นี่ไง ไปไปตัดต้นไม้กันดีกว่านะครับ ตัดไม้กัน คืออาหารผมอาหารอาหารผมมีอยู่งั้นก็ไม่ต้องเอาอาหารไปแล้วกัน โอเค มาแค่นี้ก็น่าจะพอแหละนะครับ เพราะว่าเหล็กที่เผาแล้วไม่มีนี่งั้นก็ทำเหล็กทำหินไปแล้วกันนะครับ คือไปเอาเหล็กที่นู่นก่อน เหล็กที่หายไปนั่นแหละ คือผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วผมเดินไปทางไหนบ้างนะ คือคลิปคลิปที่ผมลงใน YouTube อ่ะ ผมตัดออกเยอะมากเลย เอาที่มันไม้เนี่ย โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ของเต็มอีก เอาดอกไม้ทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็เอา เอ่อ เอาอะไรทิ้งดิ ผมเดินตรงที่มีน้ำตกนั้นหรือเปล่า น้ำตกเลยอะเนี่ย ตรงเนี้ยผมเคยเดินเข้ามาไหม ถ้าถ้ามีท็อตก็คือใช่นะครับ อ่ะไม่มีท็อตผมไม่มีท็อตเนี่ย นั่นนะครับ F กด F เอ๊ะ มี มีหรือไม่มีดิกี้ ตรงช่องแคบตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้จำได้นะครับ ตรงนี้ผมเคยลงมา แล้วนี้อ่ะ ท่านี้ไม่มี ท่านี้ไม่มีท็อตแฮะ ผมไม่เคยลงมาเหรอ คือกลับมาหลงทางกันอีกรอบนึงนะครับ คุ้นๆตรงนี้คุ้นๆ นี่ไง มีท็อตผมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วผมผมผมไปทางไหนต่อ เดินมานี้ต่อเปล่า ใช่ใช่ทางนี้แหละ มานี้ใช่ไหม ผมเดินมั่วเลย เดินเดินตามท็อตอยู่ตอนนี้นะครับ เจอไหม แถวนี้ ทำไมไม่มีแสงอะไรเลยเนี่ย ปักท็อตไว้หน่อยแล้วกันนะครับ จะเจอไหม ข้างหน้ามีท็อตไหม เฮ้ย ตกใจ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ อยู่ดีน้องเขียวโผล่มุมมืดนี่คืออะไรเนี่ย นี่ก็ซอมบงซอมบี้ ระเบิดไหมเออปล่อยปล่อยให้ระเบิดไปแหละนะครับไม่เสียหายเลยหรอก โอเคมาแล้วข้างบนนี้ เอ๊ะเอ๊ะทางข้างบนนี้ เดี๋ยวนะ ใช้ gravel เนี่ยต่อ นี่ไงคือทางที่ผมโผล่มานะครับนี่คือทางที่ผมออกมาตอน part ที่แล้วนะ อันนี้คือทางทะลุข้างนอก เอ๊ะไอทางห้องโถงมันอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ลืมนะครับอันนี้ลืมจริงว่าทางห้องโถงอยู่ไหนเพราะนี่คือแมนนี้คือออกมาข้างนอกแล้วไง นี่คือทางออกมาข้างนอกแล้ว ยังจำไม่ได้ว่าทางห้องโถงอยู่ไหน ไอห้องที่ผมวางวางเหล็กไว้นั่นแหละอ๋อตรงนี้มันเป็นน้ำผมเลยไม่ได้ลงไปต่อ จำได้ตรงนี้หรือไม่ก็ เออยังไงดี ผมขอนั่งนั่งคิดทางแป๊บนึงนะครับ
One hour later.
ตอนนี้มันทะลุข้างนอกแล้วผมก็ไม่ได้เดินไปต่อ คือตอนแรกผมมาทางนี้ถูกแล้วแล้วก็เดินข้ามมาทางนี้ เพราะว่าทางนี้ผมบอกจะลงไปที่หลังไง ปัญหาคือตรงนี้แหละคือทางแยกไปทางไหน ไอ้ทางแยกที่เราจะกลับไปตรงห้องโถงอะ ผมความจำสั้นมากทำไมความมันไม่มีความทรงจำว่าเคยเจอเลยเนี่ย เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยข้างล่างให้ใช่ เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอมันแล้ว นี่จำได้เลยจำได้เพราะไอ้ตรงเสียงลาวาเนี่ยแหละ คือมีเสียงลาวาอยู่นี้นะครับ ตอนนั้นคือผมขึ้นมาแล้วปะทะท้องเขียวตรงนี้แล้วพอเลี้ยวขวาตรงนี้ปุ๊บจะเจอนี่ไง เหล็กผม เหล็กผม แค่เนี้ยเตียงผมอยู่นี่ด้วย คือมัน set spawn point อยู่ที่นี่หรือเปล่าอ๋อมันไปเซตที่หมู่บ้านแล้วเตียงเตียงของตัวเองเรากลับมาแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ใช่หรอกขโมยชาวบ้านมา โอเคภารกิจสำเร็จนะ ภารกิจวันนี้นะครับ ก็คือภารกิจตามหา เหล็กที่หายไปนะครับโอเคออกกันดีกว่า ผมอยากรู้ผมมาจากทางไหนอะ ทางนี้เหรอ เอ้ย ถ้าผมเดินเลี้ยวขวาตรงนี้นิดนึงผมก็เจอแล้วนี่ คือตอนนั้นอะตอนแรกผมเดินมาโผล่ตรงนี้พอดีเหมือนกันนะครับ ตะกี้เนี้ยผมเดินมาตรงนี้ปุ๊บขึ้นตรงนี้นะครับแล้วผมก็ดันมองตรงนี้แทนแล้วก็ขึ้นไปแทนที่จะเดินตรงมาเลยนะถ้าเดินตรงมาเลยปุ๊บผมเจอแล้วนะครับแล้วเราออกทางไหนนะ เออออกทางข้างบนนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาตกโอเคถือว่าหาเจอเร็วนะครับดังนั้นผมจะมาสร้างบ้านโชว์แล้วกันนะครับ มาสร้างบ้านโชว์ จะมาจะมาสร้างบ้านนะครับเอาข้างนอกมืดเหรอเนี่ย ผมควรจะนอนถ้างั้นอ่ะ นอนดีกว่าพี่อยู่นอกตอนคืนมันไม่ดีนะครับไปอือหือเพิ่งพูดจะไม่ทันขาดคำเลย น้องเขียวเห็นเราแล้วผมหนีดีกว่า ผมผมไม่ยุ่งกับน้องเขียวดีกว่า โอ้ชีด <laughs> กระแทก เอ้ยมีน้องเขียวอยู่นั้นคิดว่าดอกไม้ตอนแรกผมปรับ render distance ทั้งยี่สิบห้า ปุ๊บ ผมจะดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้างไง เห็นยันหมู่บ้านเลยฮะ ตรงนั้นคือเป็นป่าดอกไม้นะตรงนั้น แต่ผมก็ไม่รู้จะสร้างบ้านตรงไหนดีอะ เหมือนตรงนู้นจะเป็นทะเลนะครับ คือตรงนี้มันมันเหมือนเป็นเกาะอะไรอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน แต่บนเขาเนี่ยน่าจะน่าจะมีอะไรต่อๆไปอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปดีกว่า โอเคนะครับ ผมต้องหาทำเลสร้างบ้านแล้ว แต่ทรัพยากรไม้ผมไม่มีอ่ะ ผมต้องสร้างบ้านในในในกำแพงแล้ว <laughs> ในภูเขานะครับหรือจะสร้างในนี้ดี ไอ้ภูเขาไอ้ภูเขาเนี่ย ที่พาเราหลงเป็นชาติเนี่ย ทำเลมันมันไม่ค่อยดีแถวเนี้ย คือมันเหมาะเป็นสร้างบ้านหลังๆมากกว่า เพราะว่าแถวนี้มัน ภูเขาแต่มันไม่สูงไงมันไม่กว้างไง แล้วจากไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ทะลุเหมืองอีก เอ้ยตรงนี้มันน่าสนใจนะ ภูเขาลูกนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเอาภูเขาลูกนี้แหละ <laughs> ขุดแบบสิ้นคิดไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ให้นะครับ เหมือนทำเป็นทางเข้าบ้านให้เลยเนี่ย อ่ะ ขุด ขุดเป็นประตูสองแล้วนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ มันมัน คือมันมันดูไม่สวย มันมันไม่เป็นคู่ขนาน <laughs> เออเดี๋ยวค่อยมาคิดด้วยกันนะ ขุดขุดบ้านก่อนเนี่ย เราขอให้มีบ้านอยู่ก่อน โอเค ทางเข้าลึกแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งนะครับ แล้วก็ผมวางเตาเผาดีกว่า เตาเผามาทั้งสองอันเลยเนี่ย เตาเผา เผาอะไรดี เผา เผาเนื้อแล้วกันนะครับ เผาไป เพราะหิวแล้วเนี่ย หิวมาก กินอันนี้มันก็อิ่มไม่อิ่มท้องเลย เพิ่มทีละครึ่งเองนะครับ ครึ่งหลอด ประมาณลึกแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ฝั่งนี้อีกห้านะครับ กว้างเท่ากันแล้ว แล้วทีนี้ก็ขุดลึกไปอีก หนึ่ง โอ้ย อะไรกินเนี่ย <laughs> สอง ฐานเยอะมากเลย สาม ฐานมันเยอะมากเลยนะ แถวนี้ รวยฐานแล้วอย่างนี้นะครับ โอเค กลาย กลายเป็นห้อง ห้อง เอ่อ ห้อง ห้องสี่เหลี่ยมสักอย่างหนึ่งนะ ที่มีทางเดินเอาไว้เดินเล่น เอา เอาไว้วิ่งเล่นนะครับ อย่างนี้นะครับ ออกกำลังกายนะ จะได้ผอมๆ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย สนุกอยู่ สนุกอยู่คนเดียวเลย โอเค เผาเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะสร้างกล่องเก็บของแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้คราฟกล่องเก็บของสักนิดนึงเลยมั้งเนี่ย โอ้ สถิติใหม่นะครับ สถิติใหม่ของผม เปิดคลิปมาสาม part ยังไม่ได้สร้างกล่องสักกล่องเลย ใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน คลิปแรกผมสร้างกล่อง ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก็ตกแต่งบ้านโชว์ ผมสามารถคราฟผมได้นิดนึงตอนนี้นะ เพราะว่ามีขนแกะอยู่ เอาพัง พังเร็วแท้งั้น คราฟเหล็กเลยแล้วกันนะครับ คราฟเหล็กเลยดีไหม ไม่ต้องเหล็กดีกว่า เพราะมัน มันไม่ได้จำเป็นอะไรนะ ไว้ขุดเพชรดีกว่าเหล็กเนี่ย แต่ผมอยากเจอเพชรมาก ตอนนี้ผมเลเวลสิบหกแล้วถ้าผมเจอเพชรแล้วก็ craft ไอที่ขุดเพชรนะครับ แล้วก็เอามา craft ไอตัว enchant นั่นแหละ ผมก็สามารถ enchant ได้ แต่ว่าไม่ต้องรีบหรอก เก็บเวลไปเรื่อยก่อนนะ เพราะว่าสิบหกนี่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะ ไปนรกก่อนดีไหม แต่มันยังไม่ค่อยมีทรัพยากรอ่ะดิ ชุดเกราะก็ยังเป็นชุดเกราะเหล็กอยู่เลย คือนรกนี่ผมไปได้เลยนะ ถ้าผมมีถังน้ำอ่ะ แล้วก็สร้างประตูนรก แต่ต้องมีบ่อลาวาด้วย ใช่ต้องมีบ่อลาวาด้วย มีถังน้ำอย่างเดียวไม่ได้ ผมครับกล่องดีกว่า เอาไว้ไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เก็บหิน หินเยอะมากเนี่ย สร้างบ้านด้วยหินได้เนี่ย เก็บมันไปทุกอย่างเลยแหละ เก็บมันให้หมด <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคัดดีกว่า โอเค เอาอาหารมา อาหารหกชิ้นน่ะ อยู่ไหน อาหารหกชิ้น ไอ้ห้าชิ้นเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เอาไม้ติดตัวไหม ไม้มันหมดแล้วนี่ เอาไม้สติ๊กติดตัวแล้วกันนะครับ แค่นี้แหละมั้ง แล้วคาประตูด้วย บ้าน บ้านไม่มีประตู มัน มันไม่มีไม้ให้คาประตูแล้วนี่ ตัดไม้ต้นนึง ผมต้องปลูกไม้เองนะอย่างเงี้ย ตรงนู้นก็มีป่าใหญ่อยู่นะครับ แต่ผมต้องเดินไกลมากเลย สมมติถ้าผมจะไปตัดไม้ทีหนึ่ง เดินผ่านหมู่บงหมู่บ้านอีก แล้วผมตัด ตัดผึ้งอย่างเงี้ย มันจะ มันจะมาต่อยไหมเนี่ย เฮ้ย ผมไม่มีขวานนี่ ตัดด้วยมือไปกันนะครับ ดูเสียงมัน เสียงน่ากลัวมาก ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าถ้ามันแตกจะเกิดอะไรขึ้น จะ จะ จะแตกดีไหม <laughs> ไม่ ไม่ ไม่แตกดีกว่า <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ไม่ต้องขอลองนะ จะขอลองเพื่อฝากมานิดหน่อยละกัน เพื่อจะได้ให้แสงสว่างต่อแถวนี้นะครับ เอ้ย ผม ผมมันคราฟอย่างนี้นี่ โอเค คราฟประตูก่อนละกันนะ ไม่อย่างนี้ เพราะมันมืดนะเนี่ย เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีน้อนเขียวมาบึ้มบ้าน แต่ก็ดีนะ น้อนเขียว น้อนเขียวช่วย เอ่อ ช่วย ช่วยขุดบ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องขุดเอง ก็ปักท็อตสองอันข้างหน้าแล้วกันนะครับ หรือไงดี อย่างนี้กัน ปักงี้ แล้วก็เดินเข้าไป เอาถ่านเก็บนะครับ เอาหินไม่ต้องเก็บหรอก อันนี้ก็เอามาวาง วางตรงนี้ วางตรงไหนดี วางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็พรม พรมทำไงดี วางหน้าบ้าน อย่างนี้แล้วกันนะ เป็นพรมต้อนรับ อ่ะ สองอันตรงนี้ปุ๊บ แล้วตรงนี้อีกสองอัน ผมเช็ดเท้านะครับ แต่ผมว่าจะวางแผน วางแผนว่าจะวางตรงนี้ให้หมดนะครับ ไม่ได้วางแผนเราคิดสดๆเลยนี่แหละ จะวางตรงนี้ให้หมด โอเค เตียง เตียง ต้องวางเตียงด้วยนะครับ เตียงวางไว้ตรงนี้ ตรงไหนดี สัก สักตรงหนึ่งตรงนี้กัน ตรงฐานเลยแล้วกัน <laughs> แล้วก็ปักท็อต คนละมุม ปักท็อต เอ่อ ยังไงดี ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ปักเข้าตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งนะครับ นี่มันห่างกันเท่าไหร่เนี่ย เออหนึ่งสองหนึ่งสอง ตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะดู มันจะดูเวอร์กันไหมเนี่ย เอ้ย อันนี้มันโผล่มาจากไหนเนี่ย โอเค อย่างนี้น่าจะพอได้แล้วนะครับ สวยงามดี อ๋อปุ๊บ เจอตัวอะไรไหม เจอน้อนเขียวสองตัว สามด้วยซ้ำ ผมว่าผมไม่ควรจะยุ่ง ตรงนี้ใช่น้อนเขียวไหมนู่นก็น้อนเขียวอีก บนเขามีน้อนเขียวไหม บนเขาไม่มีน้อนเขียว โอเคผมว่าผมนอนดีกว่านะครับ มีอาหารอะไรเบาๆกินไหมเนี่ย มันลดไปนิดเดียว ไปโทษก็หมดแล้วด้วย โอเคเดี๋ยว part หน้าผมอาจจะมาทำฟาร์มนะครับ ทำฟาร์มหมายถึงปลูกข้าวนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็ไปขโมยเมล็ดจาก เอ็น พี ซี มานั่นแหละ เอามาต่อยอดนะครับ แล้วก็ไปตักน้ำมาจากนู้นแล้วก็มาวางๆแถวๆนี้แหละนะครับ โอเค ซอมบี้มันเดินหาผมแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วกดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่ได้จะคอมเมนต์ก็ตามนะครับ ก็ part นี้เราไปทวงคืนคุณธรรมนะครับ จากจากไอไอเหล็กที่หายไปในถ้ำนะครับ เรียกซะ ใช้คำว่าไปตามหาดีกว่านะ ไปตามหาเหล็กที่หายไปในถ้ำแล้วก็เจอด้วย จริงๆมันไม่ไกลมากเลยนะ แต่แค่เดินมานิดเดียวแต่ผมไม่ยอม แต่ผมไม่กล้าเดินนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ part ที่แล้วผมอุปกรณ์หมดเลยดาบก็ไม่มีนะครับ เจอตัวอะไรก็สู้ไม่ได้ โอเค แต่วันนี้ผมหาเจอแล้วแล้วก็มาขุดบ้านเล่นๆด้วย คือนิดหน่อยนะครับ ให้มันมีบ้านอยู่ไม่ต้องขโมยบ้าน เอ็น พี ซี อยู่นะครับ ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ